Smooth Around the World นะคะเราก็ตามติดเรื่องราวข่าวคราวที่มันน่าสนใจที่มันน่ารู้มาอัปเดตให้คุณได้ติดตามกันเผื่อใครที่แบบอาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยในระหว่างการฟัง Smooth 105.5 เนี่ยไม่ได้มีเวลาติดตามข่าวคราวเองก็จะได้อ๋อมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นบนโลกใบนี้ด้วยนะคะธันวาคมจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีที่เราก็จะมีการสรุปโน่นนั่นนี่ที่สุดของปีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมสรุปแรกของปีนี้ออกมาแล้วใน Google นะคะที่เขาดูซิว่าปีนี้คนไทยเราค้นหาอะไรเยอะที่สุดนะคะเป็นแบบ Year in Search 2025 นี้นะคะเทรนด์ฮิตแล้วก็เรื่องที่คนทั้งประเทศไทยเขาอยากรู้ถ้าเกิดว่าเอาแบบไม่ต้องจัดเป็นหมวดหมู่แบบโดยรวมนะคะคำที่มาแรงที่สุดสำหรับการค้นหาใน Google ก็คือ Gemini ค่ะอันดับหนึ่งเลย Gemini ตามมาด้วยเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วก็อันดับ3คือ ChatGPT อันดับ4คำว่าแผ่นดินไหวโอ้โหยังรู้สึกสั่นไหวอยู่เลยเนาะเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเนาะก็ค้นหากันแบบอุตลุดเลยคำค้นที่5ที่มาแรงก็คือคนละครึ่ง plus ใช้หมดหรือยัง <laughs> จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะอ่ะรีบใช้ให้หมดถ้าแบ่งตามหมวดหมู่นะคะสำหรับคำค้นหาเนี่ยถ้าเป็นหมวดบุคคลนะคะคนที่ค้นหามากที่สุดคนที่ถูกค้นหามากที่สุดก็คือชื่อนี้สีกากอล์ฟค่ะอันดับ1อันดับที่2ดิวอริสราอันดับ3ลำไยไหทองคำอันดับ4เป๊กผลิตโชคอันดับที่5ชื่อหมอบีนะคะถ้าเป็นหมวดข่าวถ้าแบ่งแยกเป็นหมวดในหมวดข่าวข่าวที่ค้นหามากที่สุดก็คือแผ่นดินไหว อันดับที่2คือคนละครึ่ง plus ค่ะอันดับที่3ปราสาทตาเมือนธมอันดับที่4บ้านเพื่อคนไทยอันดับที่5ปราสาทตาควายนะคะ ถ้าเป็นคำค้นหาที่แยกหมวดว่าคืออะไรแบบประเภท what is เนี่ยไอ้นี่มันคืออะไรนะคะอันดับแรกที่ค้นหากันเยอะสุดคือกีกี้คืออะไร <laughs> กีกี้รู้จักไหมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้าเป็นคนใน Gen X แบบเกษรินเนี่ย แล้วก็เป็นแฟนคลับไอ้มดแดงกีกี้ <laughs> จำได้ไหมมันเป็นสมุนในเรื่องมดแดงมันจะมีแบบว่าฝ่ายศัตรูที่ต้องมาสู้กับไอ้มดแดงเนี่ยไอ้ตัวหลักเนี่ยเขาจะออกทีหลังจะเป็นลูกสมุนออกมาก่อนนะคะที่แบบใส่หน้าปิดหน้าปิดตาใส่ชุดดำๆ แล้วก็ร้องกี้กี้ <laughs> มาสู้กับมดแดงก่อนแล้วก็แป๊บเดียวก็โดนมดแดงโค่นไปได้เนี่ยแหละกีกี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่ากีกี้เนี่ยมันก็มีความหมายโดยในหลายอย่างเอามาใช้ในทางการเมืองก็มีกีกี้ก็เป็นคำที่แบบ พูดเหมือนแบบพูดถึงตัวประกอบลูกกระจอกอะไรประมาณอย่างนี้แต่แอบไปค้นดูเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นภาษาตากาล็อกนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม กีกี้เนี่ย มันมีความหมายถึงจิมินะอันนี้ก็ให้รู้เอาไว้เป็นคำค้นอันดับหนึ่งของหมวดคืออะไรนะคะอันดับที่2คือซาแซงอันดับที่3 after shock อันดับที่4 scammer แล้วก็อันดับที่5กฎอัยการศึกถ้าเป็นในหมวดบันเทิงนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ซีรีส์ไทยยังคงครองกระแสแรงแซงโค้งในการค้นหานะคะสงครามส่งด่วนมาแรงมากในปีนี้นะคะคำค้นแรกมาเลยสงครามส่งด่วนอันดับที่2ก็จะเป็นคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะก็เป็นละครไทยใช่ไหมได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวใน Google ที่ค้นหากันนะชีวิตเราก็เปิดกันทุกวันนะเกษรินที่ใช้ทุกวันวันละหลายรอบหลายหนด้วยเนาะอ่ะมาถึง เรื่องราวของสุขภาพกันบ้างใครที่ผูก Apple Watch เอาไว้กับข้อมือเนี่ย เขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ Apple Watch เขา Apple เขาเปิดตัวคุณสมบัตินี้ค่ะ แจ้งเตือนภาวะความดันโลหิตสูง Hypertension Notification ในประเทศไทยสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch นะคะก็คือสามารถแจ้งเตือนภาวะความดันโลหิตสูงให้คุณได้ใช้ข้อมูลเพื่อที่จะตระหนักถึง ปัญหาสุขภาพของตัวเราเองได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นผลกระทบต่อคนจำนวนมากเรียกว่าเป็นพันล้านคนทั่วโลกที่เป็นภาวะนี้นะคะบางคนก็ไม่ได้แสดงอาการก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจนะคะมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วแต่ถ้ามันมีสิ่งเนี้ยช่วยกระตุ้นเตือนเราได้เราก็จะได้แบบ เราสูงขนาดไหนแล้วประมาณไหนต้องให้หมอดูแลต้องกินยาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถดูได้ละเอียดขึ้นนะมาที่เรื่องของประเทศจีนที่ มันไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาบอกว่าเหตุเกิดอยู่ในมณฑลซานตงประเทศจีนใน ร้านหม้อไฟแห่งหนึ่งค่ะมันเกิดความผิดพลาดคือพนักงานน่ะ เอาน้ำมันเชื้อเพลิงเทลงในน้ำซุป คือกำลังนั่งคิดตามเหมือนกันนะว่าน้ำมันมันก็ต้องมีกลิ่นสิทำไมเขาไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติของกลิ่นเลยเหรอคือเทปนไปกับน้ำซุปแล้วเสร็จแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้ากินนึกออกไหมมันก็เลยเกิดเหตุสิพอแบบว่าสดเข้าไปก็ทำให้ป่วยต้องส่งโรงพยาบาลซึ่ง จริงๆหลังจากที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะทางผู้จัดการร้านตอนแรกก็ปฏิเสธบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่หลังจากผู้จัดการตักซุปชิมไป5ช้อนก็เกิดอาการคลื่นไส้แล้วก็ต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลสังเกตอาการเหมือนกันนะคะคือพนักงานที่เขาทำผิดพลาดที่เขาบอกเขาไม่รู้ตัวเลยนะและชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานข้อสังเกตว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า พนักงานที่เทน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปในน้ำซุปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจ แบบภาชนะมันอาจจะคล้ายๆกันทำให้หยิบผิดนะ แต่ก็คือทั้งนี้ทั้งหมดทั้งปวงก็ โล่งใจไปที่ไม่มีใครที่ได้รับอันตรายจนถึงชีวิตนะคะเพราะว่าแพทย์ประเมินว่าเป็นอาการระดับไม่รุนแรงนะคะลูกค้าบางส่วนที่ได้บริโภคเข้าไปนะคะมีคนที่ป่วยทั้งหมด11รายด้วยกันโห มันก็น่าแบบขนลุกเหมือนกันแต่แบบ บางทีก็อย่างที่บอกอะเอ๊ะน้ำมันมันน่าจะต้องมีกลิ่นผิดปกติก่อนที่จะเอาช้อนตักซดเข้าปากนี่มันน่าจะต้องได้กลิ่นน้ำมันเหมือนกันนะหรือว่า ไอ้น้ำซุปเดิมที่มันปนกับน้ำมันมันเลยกลบกลิ่นน้ำมันไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้ยังไม่หมดเรื่องของจีนนะคะเกิดเหตุวุ่นวายชุลมุนบนสายการบิน Spring Airlines ที่เดินทางจากกรุงโตเกียวไปที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะเขาบอกมีผู้ชายคนหนึ่งตอนเครื่อง take off ไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาขอให้พนักงานบริการบนเครื่องเนี่ยช่วยจัดที่นั่งหน่อย ที่นั่งใหม่ให้ อยากจะนั่งติดกับแฟนขอให้แบบขยับที่ได้ไหมแต่พนักงานบนเครื่องเขาก็ปฏิเสธว่ามันไม่ได้เนาะมันก็มีต้องล็อกที่เอาไว้นะเกิดเหตุอะไรจะได้เช็คได้ว่าใครนั่งอยู่ตรงไหนนะ พอพนักงานปฏิเสธก็เลยเกิดการโต้เถียงขึ้นลุกลามไปจนถึงแบบเกิดความไม่สงบในห้องผู้โดยสารคือมีผู้โดยสารที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่าโหก็โต้เถียงกันอยู่นานเกือบ2ชั่วโมงนะก่อนที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องก็จะตัดสินใจว่าไม่ไหวละคุมไม่อยู่ละแจ้งตำรวจ มันก็เลยเกิดเหตุว่าเครื่องต้องวกกลับมาที่ญี่ปุ่นใหม่โหเสียเวลานะเสียเวลาแล้วก็ผู้โดยสารคนอื่นเขาน่าจะโมโหนะเครื่องต้องลงจอดที่นาริตะแล้วพอเครื่องจอดปั๊บชายคนที่ก่อเหตุก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวออกจากเครื่องบินไปทันทีและเครื่องบินเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่แค่วกกลับแล้วบินต่อนะโหต้องเลื่อนออกไปอีกวันนึงอ่ะแล้วทางสายการบินก็ชดเชยให้ผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบน่ะคนละ10,000 เยนนะแล้วก็ไม่มีการจัดหาที่พักอะไรต่างๆให้ก็ต้องนอนกันที่สนามบินก่อนที่เครื่องจะออกอีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้น น่าโมโหเนาะ <laughs> นี่เนาะเป็นเหตุเล็กๆที่ กระทบทั้งลำเลยนะคะคนเสียหายกันทั้งลำเลยอ่ะ อันนี้มาที่ข่าวนี้ปิดท้ายกันเป็นข่าวน่ารักน่ารักบางคนอาจจะได้เห็นรูปแล้วนะคะคือบอกว่าที่ รัฐเวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกามีร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้านหนึ่งคือพอพนักงานตอนเช้าพนักงานเปิดร้านมาก็ตกตะลึงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนใครมา กวาดล้างบางที่ร้านเลยคือขวดแอลกอฮอล์ตกกระจายแตกเต็มพื้นกลิ่นเหล้าหึ่งเลยทีเดียว ก็เดินตามรอยไป มันเกิดอะไรขึ้นจนไปสุดหยุดที่ห้องน้ำแล้วก็เจอตัวผู้ต้องสงสัยที่บุกรุกร้านขายแอลกอฮอล์นี้ นอนสลบเหมือดอยู่ในห้องน้ำอยู่ระหว่างถังขยะกับโถชักโครก ผู้ร้ายคนนี้ <laughs> แหมใช้คนใช้ตัวเนี่ย ผู้ชายผู้ร้ายตัวนี้คือเจ้าแรคคูน คือเขาบอกว่าพอไปดูในกล้องวงจรปิดเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเข้ามาทางฝ้าเพดาน แล้วก็คงจะแบบชนขวดเหล้านู่นนั่นนี่ตกแตกกระจาย พอแตกกระจายเหล้ามันหกอ่ะ ก็กิน <laughs> เข้าไปหลายขนาดหลายสูตรรวมทั้งวิสกี้ด้วย แล้วก็ไปสลบเหมือดอยู่ในห้องน้ำนะคะ เมาอาละวาดเลยนะอย่างนี้ ก็ถูกจับส่งตัวค่ะ พอส่งตัวไป 2-3 ชั่วโมงต่อมาก็ฟื้น แต่ก็ยังมีอาการแห้งๆอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เอาผิดอะไร ก็ปล่อยตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติ ก็เป็นไวรัลที่แบบอ่านแล้วก็เห็นแล้วขำๆน่ารัก คือนอนสลบเหมือดจริงๆ เป็นตัวแบบขนฟูทีเดียวนอนอยู่ข้างชักโครกนะคะ ก็เป็นข่าวเบาๆที่หยิบมาฝากกันในเช้านี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้กับ Smooth Around the World นะคะ ขอบคุณทั้งบ้านฟ้า บ้านดำ บ้านแดง แล้วก็ทาง FM 105.5 ด้วยที่ติดตามกันช่วงเวลานี้กับ ดีเจเกษรินนะคะ